ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ช่องสูตรลับนำโชคทุกคนนะครับผมคลิปนี้นะ ผมก็จะมาสรุปหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ นะครับวันที่หนึ่งมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมก็ตรงกับวันศุกร์นะครับก็คือพรุ่งนี้นะครับหวยรัฐบาลไทยเราจะออกเราจะมากันแล้วนะครับตัวไหนเด็ดตัวไหนดีเรามา อ่ะวิเคราะห์กันเลยนะครับสำหรับสถิติ อ่า ตัวเลขที่จะมางวดนี้นะครับงวดประจำวันศุกร์นะตามที่ผมมองแล้วจาก หลายๆแนวทางนะครับทั้งจากสถิติสถิตินะครับลิ้นพันกันแล้ว <laughs> สถิติหวยประจำวันศุกร์นะครับผมก็จะเป็นสถิติที่ค่อนข้างที่จะ มันรู้สึกว่าจะแม่นนะครับไม่ไม่ใช่รู้สึกคือค่อนข้างที่จะมาดีนะครับนะ ส่วนงวดนี้ไปออกที่ เป็นหวยสัญจรเนาะก็ไปออกที่จังหวัดสงขลาเพราะฉะนั้นเลขเด็ดเลขดังอะไรเกี่ยวกับสงขลาทั้งผู้ว่าทั้งอะไรก็มาหมดนะครับโอ้โห นะก็ เป็น เป็นหวยที่จับยากนะครับสำหรับบางคนคือบอกว่าถ้าเป็นหวยสัญจรนี่ก็จะขยงขยาดกันไปนะครับนะ อ่ะสำหรับงวดนี้นะครับผมเอาสถิติหวยวันศุกร์มาเป็นตัว ชี้วัดด้วยนะครับเพราะว่าสถิติหวยวันศุกร์นี้ คือมันแม่นนะครับมันค่อนข้างที่จะแม่นรอบนั้นน่าจะออกสัญจรเหมือนกันนะครับที่ออกศูนย์เก้าเจ็ดผมจำไม่ได้ว่าออกที่จังหวัดอะไรนะครับรอบนั้นผมจับให้ที่ อ่าตรงไหนตรงนี้แต่มันเป็น อ่างวดก่อนหน้านั้นนะครับก็คือออกอะไรไม่รู้ออกมาก่อนก่อนสี่เจ็ดแปดเฉพาะวันศุกร์นะครับอันนี้สถิติที่ผมให้มาดูเป็นเฉพาะวันศุกร์นะครับไม่เกี่ยวกับงวดต่องวดนะครับเป็นวันศุกร์นะ ศุกร์ย้อนหลังหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้างวดล่าสุดดูซิครับหนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่ง เก้า หกนะครับบนนะครับ สอง หก สี่ แปด เจ็ด สองอ่ะรู้สึกว่าตัวเลขก็สวยนะครับเก้า หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด แปดนะครับโอเคเลยเนี่ย งวดนี้ผมให้ก็ถูกนะครับน่าจะถูกกันนะครับถูก ให้สี่ แปด เจ็ดออกสี่ เจ็ด แปดนะครับ อ่าแล้วก็มา สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ดงวดนี้ผมให้ไปที่ สองตัวเก้า สี่ เก้า หก เก้า เจ็ดนะครับเข้าเก้า เจ็ดชุดสามตัวจับพลาดนะครับไม่มีศูนย์นะครับ ผมจับเก้าอะไรนะเจ็ด เก้า สี่นะครับก็ออกศูนย์ เก้า เจ็ด นะแต่ชุดสองตัวก็คือเน้นเก้า เจ็ด เก้า สี่ เก้า ศูนย์ เก้า หกนะครับก็เข้าเก้า เจ็ดนะครับ ล่าสุดอ่าอยู่ในชุดตัวกันนะครับสาม เก้า ห้าเข้าสามตัวโต๊ดนะครับ จับเก้า สาม ห้า เก้า ห้า สามนะครับนะก็สถิติหวยวันศุกร์นี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ <laughs> ผมจะ จับเข้าทางมากกว่านะครับตรงกับวันศุกร์นะ อ่าสำหรับงวดนี้นะครับนี่สูตรนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเดินต่อนะครับวันศุกร์ที่ผ่านมาออก เก้าสี่หนึ่งสามเก้าห้า วันศุกร์นี้มันจะต้องมีเลขนี้ครับเป็นตัวเด่นโดยเฉพาะสูตรนี้เลยนะครับได้สี่กับห้ายังไงก็ต้องมานะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่กับห้าไม่รู้จะมาหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยแต่ว่าสี่กับห้าต้องมีอยู่แล้วนะครับจะเป็นคู่โต๊ดกับตัวนี้กับตัวสูตรนี้ก็คือมันจะมาคู่กันนะครับรอบนี้ได้เก้าศูนย์หนึ่งเพราะฉะนั้นจับ สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง อยู่ในชุดสามตัวบนนะครับเป็นตัวโต๊ดได้เลยนะครับ สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ค่อนข้างที่จะชัวร์มากนะครับ <laughs> แล้วก็นะครับสิบหน่วยบนรอบนี้ของผม แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สองติดดับนะครับสองติดดับบนดับสิบหน่วยนะครับไม่ดับร้อยแต่ว่า เลขหลักร้อยไม่มีสองเด่นเลยนะครับหลักร้อยผมได้ตัวอื่นนะครับเพราะฉะนั้นเลขสอง ไม่ต้องมองครับแปดเก้าศูนย์หนึ่งพอนะครับรอบนี้แปดเก้าศูนย์หนึ่งฟังทันไหมผมอาจจะไปเร็วนิดนึง ส่วนนะครับ สูตร หน่วยบนชนแล้วมานะครับก็เป็นสูตรสเลเตนะครับบางคนอาจจะงงสูตรอะไรสเลเตนะถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูในช่องผมนะครับสูตรสเลเตถ้าเป็น เอฟ ซี เก่าๆจะคุ้นกับชื่อนี้นะครับผมเคยลง แปดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์สามหก ก็คือสูตรสเลเตเจ็ดตัวหลักหน่วย ถ้าไม่มา หน่วยก็อาจจะกระโดดไปสิบบ้างนะครับแต่ว่าเป็นสูตรที่ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็เอาสูตรนี้เก้าหลักแสนมาบวกเก้าคงที่ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับก็คือ อ่าน่าจะมาชนแล้วมาช่วงนี้ก็หลังงวดก็ เอ่อก่อนหน้านั้นผมเคยชนแล้วมันมาหลุดสองงวดนะครับผมก็เลยยุติไม่เอามาชนแต่สามงวดหลัง เขากลับมาชนกันแล้วมาอีกทีเอ่อมาสามงวดติดนะครับ ชนเก้าห้าแปดเจ็ดก็มาที่เลขเก้า ศูนย์หนึ่งสามสี่มาที่สาม ห้าหกเจ็ดเก้าก็คืองวดล่าสุดที่ชนนะครับก็คือมาที่เลขห้างวดนี้แปดศูนย์หนึ่งเพราะฉะนั้นแปดศูนย์หนึ่งตัวชนหน่วยบนผมก็จัดไป แปด x แปด ศูนย์ อ่า x ศูนย์ x หนึ่งแค่นั้นพอนะครับอ่ะ รายยาวมาเพราะฉะนั้นก็มาสรุป สำหรับหวยรัฐบาลไทยของช่องเลยนะครับผมช่องสูตรลับนำโชคของผมนะครับ โอเคหลักร้อยนะครับงวดนี้ผมวางไปที่ตัวนี้เลยเพราะอ่าผมไล่ดูจากสูตรแล้วสูตรหลักร้อยไม่น่าจะหลุดนี้ เพราะว่าหวยวันศุกร์เด่นแค่สามตัวผมบอกไว้เลย หวยเฉพาะวันศุกร์อย่างโดยเฉพาะบนเด่นแค่สามตัว เจ็ด แปด เก้า มีเจ็ดมีแปดแล้วก็มีเก้านะครับมีสามตัวแค่นั้นร้อย สิบหน่วยผมวางไว้เจ็ด แปด เก้ายังไงก็ต้องมีติดในสามตัวบนแน่ๆนะครับ หลักร้อยผมวางไว้ที่เลข เก้าก่อน แปด เจ็ด เพราะอะไรถึงวางเก้ามีเหตุผล <laughs> ไม่ใช่มีขนมเด้อมีเหตุผลนะครับ <laughs> เก้าน่าจะเด่นสุดของรอบนี้ถ้ามานะครับถ้ามาในสามตัวบนผมวางเก้าไว้ แล้วก็รองไปที่แปด ต่อท้ายด้วยเลขเจ็ด เจ็ดจะเบาบางนิดนึงนะครับเก้ามาดีมาก เก้า แปด แล้วก็เจ็ด สามตัวนี้ต้องมีติดในสามตัวบนเพราะฉะนั้นเวลาเลือกซื้อลอตเตอรี่เก้า แปด เจ็ดมี ห้ามมีตัวอื่น <laughs> เออหลักสิบนะครับ หลักสิบผมวางไว้สามตัวเหมือนกัน ก็คือ สี่ ห้า รองหกนิดนึงนะบางคนบอกหกเด่นแต่ผมให้เป็นตัวรอง นะครับ หกเด่นผมให้เป็นตัวรองผมให้เด่นที่สุดก็คือสี่กับห้า สี่กับห้าน่าจะมีให้เห็นนะครับรอบนี้สิบหลักหน่วยวางไว้สามตัว แปด ศูนย์ หนึ่งอ่า แปด ศูนย์ หนึ่งจับชุดกันได้แบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก แปด สี่ หก สาม สิบแปด สิบแปดชุดนะครับ อันนี้คือชุดสามตัวบนเน้นตรงกันตัวกลับเหมือนรอบที่ผ่านมาเข้าตัวกลับแต่ว่า อ่ะ แต่ว่าอ่ะมาดู <laughs> แต่ว่าอะไรลืมละอ่ะจะจับนะครับก็จะมีตามหลักนี้เลยเก้ามาก่อนเลยเพราะว่าเก้าเด่นหลักร้อยนะครับผมให้เก้าเด่นหลักร้อย เก้า สี่ แปด เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า ห้า แปด เก้า ห้า ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่งอ่ะ ถ้าแปดมาแปด สี่ แปด แปด สี่ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่งมีเลขหามแปด สี่ แปดนะครับ แปด ห้า แปดมีมีเลขหามเหมือนกันแปด ห้า แปด แปด ห้า ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า หนึ่งใครชอบตัวไหนจิ้มตัวนั้น นะครับเน้น ถ้ามาตามสูตรจริงๆเน้นตรงไว้ก่อนนะครับกันตัวกลับตัวรองไป นะครับเด่นที่สุดก็คือเก้ากับแปด ร้อยผมให้เด่นที่สุดด้วย เก้า รองไปที่แปด เลขเจ็ดรอง เด่นสองตัวนี้ นะครับหลักร้อยนะครับเด่นเก้ากับแปด ขึ้นบนไปเยอะ เด่นที่สุดร้อยนะครับเก้ากับแปด หลักสิบเน้นไปที่สี่กับห้า ส่วนหกเป็นตัวรองเบาๆหลักหน่วยแปดศูนย์หนึ่ง เน้นที่สุดน่าจะเป็นเลข หนึ่งนะครับขีดเส้นใต้ให้หน่อย เลขหนึ่งน่าจะสวยนะครับ ศูนย์มีสิทธิ์มาไหมมีแปดมีสิทธิ์มาไหมมีนะครับอาจจะมาเก้า สี่ แปดเลขพี่น้องเก้ากับแปดมาคู่กันได้นะครับรอบนี้แต่ถ้าใครคิดว่าเก้าดับหลักร้อยก็มองไปที่เลขแปดเป็นตัวรองลงมานะครับ เลขแปดเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดกว่าเลขเจ็ดแน่นอนครับแปด สี่ แปด แปด สี่ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง แปด ห้า แปด แปด ห้า ศูนย์ แปด ห้า หนึ่งนะครับนะ ตัวเลขเอียงปั๊บเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับจับชุดสองตัวนะครับหลักสิบ สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง ห้า แปด ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง อันนี้คือชุดเด่น เด่นชุดนี้ครับ สี่แปด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ส่วนนี้เป็นตัวรองลงมา ก็คือเลขหก เลขหกคือเลขดัง <laughs> นะครับ อันนี้คือตัวรองสามชุดนะครับ หกแปด หกศูนย์ หกหนึ่ง เป็นตัวรอง อันนี้คือเฉพาะบนนะครับ บนอย่างเดียวนะครับ เด่นนะครับ บนนะครับ ไม่เกี่ยวกับล่างนะครับ ใครจะจับล่างด้วยนะครับลอตเตอรี่ก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ <laughs> ถ้าจับล่างไปด้วยก็ได้นะครับ บนรอบนี้ถ้าเด่น สี่แปด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าแปด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง นะครับ เด่นที่สุด หก ชุดนี้นะครับ ส่วนตัวรอง หกแปด หกศูนย์ หกหนึ่ง นะครับ รองลงมานิดหนึ่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชุดนี้มีสิทธิ์มาได้ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สี่แปด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าแปด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง นะครับมา เด่นที่สุดเลขเก้านะครับ หลักร้อย รองไปที่แปด นะครับ เด่นเก้ารองแปดนะครับนี่ผมวงกลมตัวเด่นให้ นะ สี่กับห้านี่สี่กับห้านี่มันมาคู่กันเลยนะครับ มันตีคู่กันมาเลยว่าไม่รู้ว่าจะสี่หรือห้าแต่ถ้าสูตรคู่คี่ผมมาก็จะเป็นเลขสี่ ถ้าสูตรคู่คี่นะผมทำได้เลขสี่ก็จะเป็นเลขสี่ที่เด่นกว่า มันจะมีสี่กับหก หกนี่ผมมองดูแล้วมันก็ไม่แน่นะครับ <laughs> แต่ว่าผมให้เป็นตัวรองไป ผมชอบสี่ รองลงมาก็คือเลขห้ามากกว่า หน่วยนี่ชอบหนึ่งมากกว่า เน้นหนึ่งรองสุแปดกับศูนย์นะครับ เน้นหนึ่งรองแปดกับศูนย์ นะ สวยนะครับ ถ้าให้ผม ชอบจริงๆนะครับ ผมชอบ ผมชอบหนึ่งมากกว่านะครับ หนึ่งรองแปดกับศูนย์นะครับ ขีดเส้นใต้ให้หนึ่งก็แล้วกัน อ่ะ ส่วนสองตัวว่าชอบอะไรมากที่สุดรักพี่เสียดายน้อง <laughs> เออ สี่แปด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สวยทุกตัว ห้าแปด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง สวยทุกตัวนะครับ นะ สวยทุกตัว แต่ว่าไม่รู้ตัวไหนจะมานะครับ ผมเน้นหนึ่งให้นะครับ ถ้าให้ผมเน้นจริงๆ ผมเน้นหนึ่ง นะครับ ศูนย์กับหนึ่งเน้นหนึ่ง รองแปดกับศูนย์ก็แล้วกัน สองตัวนี้ชอบรักพี่เสียดายน้องนะครับ หลักสิบผลวางไว้ที่สี่กับห้าก็แล้วกันนะครับ ชอบสองตัวนี้จริงๆ สี่กับห้านะครับ นะ นะ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง สวยที่สุด แปดกับศูนย์ เป็นตัวรองนะครับโลกนี้ นะ เป็นตัวหลอกนะ ถ้าให้ชอบนะครับ ระหว่าง สามชุด อ่า สามตัวบนนะครับ ผมชอบไปที่ เก้า สี่ หนึ่ง นะครับ เก้า ห้า หนึ่ง นะครับ นะ ผมจะขีดเส้นใต้ตัวที่เด่นที่สุดนะครับ แป๊บหนึ่งนะ ผม <laughs> เออ อ่ะ ผมจะตัด ตัวล่างไว้เป็นตัวกันก็แล้วกันนะครับ ตัวล่างนะ ให้เป็นตัวกันไว้ ผมให้เด่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง ชุดนี้เป็นตัวเด่นนะครับอันนี้เป็นตัวรองนะครับ นะถ้าใครฟังคลิปก็จะเข้าใจนะครับว่าจะเด่น ตัวที่ขีดเส้นใต้ที่ชอบที่สุดก็คือ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง นะครับ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง สวยแล้วก็จะมี ห้าศูนย์ กับ สี่ศูนย์ นี่เป็นตัวรองนิดนึง นะครับแต่ผมชอบหนึ่งมากกว่าจริงๆนะ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง ขอให้มาแบบนี้ไม่ไม่เก้าก็จะเป็นแปดก็ได้อ่า นะครับ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง สองชุดนี้ผมชอบที่สุด นะชอบใน <laughs> เออ ชอบมากกว่านะครับ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง ถ้าจะให้ฟันจริงๆนะครับถ้าจะให้ฟัน ตัวไหนจะมา ผมให้สองชุดก็แล้วกัน เออ สองชุดเด่นนะครับ สองชุดเด่น เดี๋ยวนะ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง ขีดเส้นใต้ไว้สี่ชุดนี้ที่สวยนะครับ แปด ห้า หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง นะครับสวย นะครับสี่ชุดนี้ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง อ่ะ ถ้า ให้ ฟันจริงๆนะครับ อันนี้ชอบ สี่ หนึ่ง กับ ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง กับ ห้า หนึ่ง รองไปที่ สี่ แปด สี่ ศูนย์ ห้า แปด ห้า ศูนย์ นะครับ สี่ แปด สี่ หนึ่ง รองไปที่ สี่ แปด สี่ ศูนย์ ห้า แปด ห้า ศูนย์ อ่าขีดเส้นใต้ให้เลย นะครับ ตัวที่ชอบที่สุดนะครับผมให้ไปที่ เก้า สี่ หนึ่ง กับ เก้า ห้า หนึ่ง ก็แล้วกันนะครับเนาะไม่รู้จะดับไม่ดับอ่ะ <laughs> ไปลองสี่ชุดนี้ก็แล้วกันนะครับผม นะตัวที่ชอบขอวงกลมไปที่ เก้า สี่ หนึ่ง นะครับ เก้า ห้า หนึ่ง นะสองชุดนี้ที่ผมชอบที่สุดนะครับ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง นะครับถ้าใครยังพอหาลอตเตอรี่ทันนะครับ เก้า ห้า หนึ่ง กับ เก้า สี่ หนึ่ง เป็นตัวเลือกที่ดี นะครับนอกนั้นก็จะเป็น แปด สี่ หนึ่ง กับ แปด ห้า หนึ่ง นะครับลองลงมาอีกทีหนึ่ง อ่ะอ่ะนี่แหละตามที่วงกลมไว้นะครับตัวเด่นที่สุดนะครับขอให้มาตามนี้นะครับ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง ถ้าฟัน <laughs> เออ เน้นนะครับตัวเน้นไม่รู้จะมาหรือเปล่าเก้าสี่หนึ่ง เก้าห้าหนึ่งเน้นเน้นเน้นตัวนี้แหละอ่าสองตัวนี้เลยนะครับ อ่า วิ่งรูดส่วนตัววิ่งรูดบนล่างนะครับ วิ่งรูดบนล่างนะถ้าใครจะจับ สองตัวบนล่างนะครับผมให้ไปที่ เลขนี้น่าจะมาได้นะครับส่วนตัววิ่งรูดนะผมให้ไปที่ สิบหน่วยเลยนะครับก็คือ เก้า แปดนะครับวิ่งรูดบนล่างนะถ้าใครจะนำไปวิ่งรูด เลขวิ่ง สายวิ่งนะครับ ให้เก้ากับแปด ดับสิบหน่วยบนคือสองนะครับไม่ดับร้อยนะครับผมให้สองเลขดับ นะครับ เขียนให้ตรงนี้ก็ได้ ดับสิบหน่วยนะครับให้เลขสองดับ เออผมฟันไปที่เลขสองส่วนวิ่งรูดบนล่างนะครับผมให้เก้ากับแปดถ้าจะซื้อนะครับ ถ้าชอบสี่แปด ห้าแปดก็จับได้นะครับเนี่ยมันตรงกับเลขเด่นบนล่างเลยวิ่งรูดบนล่างผมให้เก้ากับแปดไม่น่าจะหลุดนะครับซื้อเก้าแปด เออเก้ากับแปดหรือจะมาเก้าแปดเลยก็ได้นะครับถ้าใครจะนำไปเล่นลอตเตอรี่นะครับให้ให้มีติดเก้ากับแปดนะครับวิ่งรูดบนล่าง เก้าอะไรเก้าหนึ่งได้ไหมได้เก้าศูนย์ได้สวยนะครับเก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าแปดหรือไม่ก็แปด ศูนย์ แปดหนึ่ง แปดเก้านะครับแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดเก้าหรือจะเอาตัวนี้ไปเป็น สี่แปด ห้าแปดก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ชอบวิ่งรูดบนล่างนะครับสำหรับรอบนี้ รอบนี้ผมอาจจะไม่มีวัดใจเม็ดเดียวนะครับอาจจะสรุปให้แบบนี้เลยนะครับผมฟันไปที่เก้าสี่หนึ่งกับเก้าห้าหนึ่งที่ชอบที่สุดนะครับสองชุดนี้ นะก็ขีดเส้นใต้ว่าให้เป็นตัวเด่นที่สุดนะครับ เก้าสี่หนึ่ง เก้าห้าหนึ่ง รองลงมาก็จะเป็นเลขหกนะครับนะเลขหกผมไม่ได้จับสามตัวให้นะครับถ้าใครชอบก็ลองเอาในนี้จับแล้วก็จับกับหกแปด หกศูนย์ ห้องหนึ่งแต่ผมให้เป็นตัวรองก็แล้วกันนะครับอ่าชอบที่สุดก็นี่แหละ เก้าสี่หนึ่ง เก้าห้าหนึ่ง สี่แปด ห้าแปดอ่าประมาณนั้น <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะฝากไว้ให้พิจารณานะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบหวยรัฐบาลไทยนะครับก็ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้นะครับถ้าเป็นไอตัวนี้ ไอตัวเนี่ยเก้าห้าหนึ่งก็ยังน่าจะพอหาได้นะครับหรือเปล่า <laughs> โอเคนะครับสำหรับ ใครที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่องด้วยนะครับผมเนาะ วันศุกร์ก็ขอให้ได้รับโชคกันทุกคนนะครับ เฮงๆปังๆกันนะครับสวัสดีครับ